โอเคครับเพื่อนๆครับผมจะใช้กรุ๊ปนะครับก็ <coughs> ตอนนี้กรุ๊ปออกมาวางอวนนะครับ แต่ กรุ๊ปไม่ได้คิดจะถ่ายคลิปนะครับก็เลยไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาไม่ได้เอาไฟมา เอาแค่โทรศัพท์มาอย่างเดียวไมค์ก็ไม่ได้เอามาไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะฮะ แต่ว่ามาวางอวนเนี่ยก็คือว่าตอนนี้ที่ตราดโควิดมันระบาดเนาะวันนี้มันเป็นวันที่อะไรวันที่สี่วันที่ห้ามกรานะครับ ก็เลยไม่ได้ไปไหนกัน แม่เขาก็เลยบ่นว่าอยากกิน ปลานะครับอยากหาปลากินปลาทะเล กูก็เลยออกมาวางอวนนะครับมาวางตั้งแต่เมื่อเย็นละแต่ทีนี้ก็คือลมมันแรงมากนะครับ เนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุนึงที่กูไม่ได้ถ่ายคลิปคือลมลมแบบมหาศาลมากนะแล้วขยะมันก็เยอะ แล้วมันเพิ่งมา มาหยุดตอนประมาณหกโมงเย็นนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีคลื่นอยู่ยังมีเคิร์ฟอยู่ นะ <coughs> แต่ที่กูถ่ายคลิป ก็เพราะว่า มาวางอวนตอนน้ำสูงนะครับตอนนี้น้ำสูงมากอย่างที่เห็นเมื่อกี้ที่ถ่าย อินเสิร์ตให้ดู มาวางอวนตอนน้ำสูง เดี๋ยวจะให้ดูอะไร เอานะเพื่อนๆพร้อมยังครับ เพื่อนๆพร้อมยังดูหาง ให้ดูหางก่อน เท่าฝ่ามือ แล้วเมื่อกี้คือกุ๊บโดนแทงนะครับ นี่ให้ดู ดู ปลากระบอกเนี่ยแหละครับท่อนใต้กุ๊บตามหา มา เมื่อเทียบกับแขน เท่าแขนเลย เห็นไหม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ เห็นไหม เท่าแขนเลย ใหญ่มาก ดู ตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณสักโลนึงได้มั้ง ยังเป็นอยู่นะเพิ่งได้มาเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาขวดน้ำแดงเทียบเลย ใหญ่กว่าขวดอีกเย็ดแม่ ใหญ่มาก เนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่กุ๊บถ่ายคลิปนะครับแต่ว่า กุ๊บไม่ได้มีแค่นี้ ไม่ได้มีแค่ท่อนใต้หางเหลืองตัวเดียวนะครับ ไม่รู้มันตายยัง แต่ว่าเพิ่งได้มาเมื่อกี้แต่ว่ากุ๊บต้องทับไว้ก่อนอันตรายนะครับ โอ้น่าจะตายแล้ว ตายยังวะ ยังเป็นอยู่ ไอ้สาก ยังเป็นอยู่เลยมา อุ้ยเหี้ย อ้าวเชือกหลุด ไอ้สากได้สากมาตัวหนึ่ง ดูฟันมัน คมมาก อันนี้เลยต้องเอา ไอ้พวกแอนทับไว้อยู่แต่ตัวไม่ใหญ่นะปลาสากตัวนี้ประมาณสักสามสี่ขีดได้มั้ง ประมาณนั้นอ่ะ เออ แต่มันอันตรายไงก็เลยต้องเอาพงทับไว้ แต่ตัวนี้นี่ดิ ตอนแรกจะร้อยจะร้อยเหงือกมันแยงไม่ออก ตัวใหญ่มากดู เท่ารองเท้าเลย แล้วเกล็ดมันใหญ่มากดูเกล็ดดิ เนี่ยเกล็ดเท่านิ้วโป้งอะเห็นปะ เจ๋วเลย แต่ว่าเงี้ยงมันตำไอ้นี่ตำเจ็บมาก ดูลายมัน ล้างก่อน ดูให้ดูละเอียดเลย อันนี้ เลือดกรุ๊ปนะ น่าเอ้ยน่าจะได้เป็นเลือดปลาไว้ไม่ใช่เลือดกรุ๊ปอะ ใหญ่มาก โอเค ก็นี่กรุ๊ปก็ยังวางไว้อยู่นะครับก็เนี่ยวะ เนี่ยทุ่นเขียวๆเนี่ย เห็นปะ ไม่รู้เพื่อนเห็นป่ะ ก็ยังวางไว้อยู่ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแต่นี้โคตรใหญ่ ใหญ่มาก เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีเนาะเดี๋ยวกูขอล่ามมันก่อน ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวมาดูกัน อืมตัวใหญ่มากดูเกือบเต็มเรือ ไปเดี๋ยวก็จะพาไปดูบรรยากาศนะครับกลางคืนนะฮะอาจจะ มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะเพราะกูไม่ได้เอาไฟไม่ได้เอาอะไรมาเลย มีแค่ไฟแบตอย่างเดียว นะตอนนี้ก็เนี่ยขยะมันเยอะมาก แล้วเดี๋ยวสักพักกูก็จะเก็บละ เรา ดูเท่าที่ดูได้เนาะ เพราะว่ากูไม่ถนัดอะไม้เซลฟี่ก็ไม่ได้เอามา จริงๆก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูตอนเย็นนั่นแหละแล้ว รออยู่ที่เรือแล้วมัน ลมมันแรงไง ก็เลยเอาไม้เซลฟี่ออกนะเห็นไหมทุ่นมันอยู่นี่ แต่ว่ากลางคืนมันก็ ดีอย่างคือ โหขยะเพียบเลยฮะ คือเราส่องไฟเราก็เห็นแล้วว่ามีอะไรติดหรือเปล่า แต่เรารู้ว่าตอนนี้ขยะเพียบเลย ถ้าเกิดลมเข้าก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆอยากอวดก็อยากอวด อะไรก็ไม่ได้เอามา ลมน่าจะแรงอยู่อะ ไม่น่าจะมีอะไรติดแล้วมั้ง ไปเดี๋ยวกูขอ ลอง ไล่สักรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับ แต่ว่าจริงๆแค่นี้ก็ก็คุ้มแล้วแต่ว่าไม่ได้ตัวเล็กเลยนะ เมื่อกี้ตัวเล็กมันหลุดไปตัวหนึ่งเพราะว่ามันติดแค่ ปลายปากอ่ะเออ และตัวนี้ก็เกือบหลุดเหมือนกันตัวนี้มันก็ติดอยู่เอ่อแนวๆนี้แหละ ใกล้ๆนี้แหละ เออแต่ว่ามันมีปลากดอีกตัวนะแต่ว่ากูยังไม่ได้ปลดออกเลยอยู่ไปปลายไปปลายอวน โอเค เดี๋ยวกูขอไลฟ์สักรอบหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ผลงานอะไรยังไงแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กูด้วย โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้กูก็เข้ามาในฝั่งแล้วกูเก็บอวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเลย ก็ได้ปลา อ่าปลากดนั่นแหละที่กูบอกตอนแรกนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวก็จะมาให้ดูผลงานรวมดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆ ก็แสงไฟอาจจะกระพริบหน่อยนะครับ ที่หน้าจอ ก็เนี่ยครับที่ได้มา ปลาท่อนใต้นะ ปลากระบอกท่อนใต้ ใหญ่ไซส์ประมาณสัก โลกว่าๆมั้ง ก็เนี่ย ไอ้ขวดนี่ขวดลิตรลิตรครึ่งอ่ะ ยังใหญ่กว่าไอ้ไอ้ปลายังใหญ่กว่าเห็นไหม ดูใกล้ เออ กูไม่รู้ว่าที่ที่อื่นเขาเรียกว่าปลากระบอกอะไรนะ แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าปลากระบอกท่อนใต้นะครับ ก็สังเกตที่หางจะเป็นหางเหลืองๆ กูเคยได้ลูกมันมาทีนึงไอ้ตัวเล็กๆที่คลิปหน้าปกที่เป็นสองตัวคู่นั่นน่ะ อันนั้นคือลูกมัน นะแล้วก็นี่ปลาสาก ตัวหนึ่ง จริงๆปลาสากมันหลุดน่าจะหลุดไปตัวหนึ่งอ่ะอวนขาดเลยอ่ะ ฟันแม่งคมชิบหายเลย แล้วก็นี่ครับได้ปลาปีนะฮะ ได้ปลาปีมานิดหน่อยปลาปีนี่ปล่อยไปหลายตัว แล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวเอาไปให้ เอาไปให้ปูในบ่อนะครับปลาแป้นนี่คือแป้นเมือกดักปูโคตรแจ๋วแต่ว่ามันน้อยอ่ะ แล้วก็ปลาโคกเหมือนเดิม ไอ้นี่ก็โดนเหากินอีกแล้วเห็นไหมที่หางแล้วก็ที่คอ เหาแม่งเยอะมาก ก็โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากตอนนี้น้ำยังไม่ลงเลยเห็นไหมยังอยู่นี่อยู่เลย แล้วเดี๋ยวนี่โปรเจกต์ใหม่ของปีนี้นะครับ จะบุเรือใหม่ทั้งหมดนะฮะตีดาดฟ้าใหม่ทั้งหมด แล้วก็เอาออกไปโลดแล่นกันเพราะว่านี่มีทะเบียนเรือแล้ว ตรงไฟที่คุบฉายเนี่ยอันนี้คือตีทะเบียนเรือไว้ แต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้เอาแท็กมาติดนะครับ ดูน้ำยังสูงอยู่เลย แล้วขยะเยอะมากเลยมั้ยนี่ขนาดนี้ในคลองนะเนี่ยดูดิ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะครับวันนี้ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยทั้งภาพทั้งเสียง ทุกอย่างอะ <laughs> เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายนะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ไปละเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับผม นี่นะครับเมื่อกี้ที่ได้มาไอ้ท่อนใต้ โลเก้าเกือบสองโลตัวเดียว <laughs> แจม